อืมอะไร
บรรยากาศ ทางเฮาทุกคน กลับทักทายสบายดีและค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้าไปติดตามและรับชม สบายดีตอนเช้าทุกคน วันนี้กะ เวลาทุกคนเลยเดินทางเข้าเมืองนี้นะทุกคน แต่ว่าไปรอบนี้นี่ไปกับพ่อปู่แม่ย่าทุกคนเลย ว่าสิไปวัดนี่ทุกคนเลยไปวัดที่ SaoAir ไปรอบก่อนนั่นแหละ ไปวัดมหาโศกทุกคนแล้วกะ SaoAir สิชวนแม่ SaoAir ไปนํทุกคน ไปกะไปไปแล้วเขาปู่เขาย่าพ่อปู่แม่ย่า ขี่รถอันนำเพิ่นไปทุกคนเลย รอบนี้นี่พาแม่ SaoAir ไปนำทุกคนเลยเพิ่นกะจมเยอะไปอยู่นะแต่ว่าเฮาบ่มีรถพาไปทุกคนเลยแต่พอดีว่า เขาว่าแม่ย่าว่าสิไปมื้อนี้เฮาก็เลยว่าสิพาแม่ไปเลย ตอนนี้กะ เฮาก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วแหละทุกคนเลย มีแต่ถ้าเขาบ่อัน แม่ย่ามาส่ง เขาสิมาทางนี้ทุกคนเลย เพราะว่าเฮาจะไปนำหั้นนะถ้าเฮาบ่ได้ไปนำนี่เขาสิไปอีกเส้นทางเส้นหนึ่งทุกคน ไป เดี๋ยวถ้าอัน พ่อปู่แม่ย่ามาทุกคน <laughs> เดี๋ยวเอ็นสิถ่ายให้เบิ่ง มาฮอดแล้วทุกคนเลยโอ้พาอยู่ทางโอ้ เฮาเอาเคิร์กไปก็ หลานก็ไปหมดเลยทุกคนเลยเพราะว่าบ่มีผู้เอา <laughs> ได้เอาไปหมด ไปเชียว สวัสดีนะ
สบายดี
ไปเชียวแล้วนี่นะ
ไปจ้า
เอาบ่จักเขาจะไปนั่นนี่ชื่อเอาไปขาย เอาไปขายได้
อ่า
โอ้
โอเค
<laughs> มายุ่งมายากเลยคนเลยฮะ
โอ้ ไปไปไปอยู่เลย
ไป มาฮอดแล้วทุกคนเลย
ไปจับ
ฮะ ไปวัดมหาโศกกันนะบ่
ไป
เอาข้ามไปกันท่าขึ้นไปนี่กันท่า ย่าเพื่อนเราบอกต้นกันไปขึ้นเรือข้างหน้า
โอ้ยหุ่น
ไปห้าวหู
มันบ่หมด มาห้าพี่ได้
ไปห้าวพี่ จะมาโก้กี่พุ่นอย่างนั้นวะ โอ้มันก็ขึ้นรถใหญ่ยักเธอ ไปเฮาอีเตยเฮาแล้วพวก
เพิ่มก็ได้นุ่งเฉลยเลยนะ
ตีนะบอย่าแล้ว
หลายจ่าแล้ว แนวอ้ายก็ว่าบ่เฮามาเอาน้องเธอน่ะเอาหลานเธอน่ะว่ากูจ่าแล้วบ่ไปแล้วอ่ะ พัดมาแล้วแกมาแล้วโค้งจ้ะ เขา
กะย่าว่าน้องเสื้อไหวไหมน้องวะ
ท่านได้นุ่งเลยยังหำให้อยู่
<laughs>
เอาเอานี่นะ กินไหนนะ
น้องมามาสิเป็น
สบายดีทุกคน
โอ้สามีใส่กันมา
ว้ายหมอรถ
มารถ
เป็นโห
มาเด้อ
มีชื่อเจ้าจื่อซะก่อน ชิ้นกับพระกองหัวกอขาวเด้
อุ้ยเลย
ไปทุกคน มาฮอดแล้วกะย่างรถทุกคนเลย บ่ได้เอารถเฮาทุกคนย่างเฮาไป
สบายดี
โอ้ย
จูจูบอกน้องก็ดีให้น้องไป
จะโจกไหม
ฮะ อ้าวบอกไปอยู่รถคุณพ่อบังลูก
ห้ามพอพ่อโจก
พ่อเด็กเอาแล้วนะ รถมารถจักรมา
ย่างเข้าไปทุกคน
ขอน้ำพัดมา
เดี๋ยวเท้าเกือบใหญ่กว่าคน
ไหวแล้ว
<laughs>
นี่ตัดคุณมา
บ่ สององค์นี่บ่ได้ไว้ สององค์ในกับตัวตัวอัน องค์นั้นแล้วก็องค์นี้บ่ได้ไว้ ไว้เลยบ่
อืมอะไรคุณพ่อ
บรรยากาศ กำลังดีทุกคน
เฮือ
บ่สายกันเลย
เฮือเฮือเฮือเบ้เฮือทำงานคุณเขาคุณบอกเคยเห็นปลาป่านะนี่นะ ปลาฉลามนะ
เอามาฮอดในแล้วทุกคน เทื่อที่สองทุกคนเลย ได้มา แม่ อีจอกเขาโทร เดี๋ยว เอาของบูชากันทุกคน
เอ้ยป้าไปซื้อน้ำเต่งปะ
<laughs> เจอที่บ้านใส่ทุกคนเลย
ชื่อบ่รู้จักบ่
แล้วจะว่าคือจะล่ำคือลูกลูกปู่สิคะ มาแต่พุ่นบ่บ่แก่นบ่ มีแต่จังมา
รู้จักมาสักมาเนาะ
เออ
นี่ทุกคนเราก่อนนะใส่ยาซู เดี๋ยวสิเลือกเอาก่อนทุกคนเลย
เอาแล้วแหละ แต่ท่านจะเอาคำนั้นนี่จะเธอเอาคำ
มาเราก่อนแล้วก็เอาได้
บ่คอยจะยังท่านเอา
ดิสเอสเอาคำตัวนี้ทุกคนเลยนี่ ปึ๊บ นี่ โอ้ต่ำ พญานาคสามองค์
ไม่ได้แมง
ไม่ชอบค่ะไม่ใช่เอาแล้วทุกคน
เนาะผมนะเนาะ เด็ด
ลาพ่อมีชื่อเขาเตยนะอันเท่าเลย ฮะ
ไม่เยอะ
บ่เยอะเออมันเยอะไป
ไป
อืมไอ้พวกมันใช่ให้ผู้เดียวเลยนะ
ไป
เออเห็นแล้วเอาเด็กยัง
ไอ้พวก ถ่ายรูปส่งให้แม่เขาได้วันนี้ปิดไปกูเด้อ ไปถ่ายทั้งเลิกไปถ่ายทั้งคุณบ่พอมึง เออ ไปถ่ายทั้งคุณบ่ ไปที่ถ่ายทางเฮา
ทางเฮาทุกคน
เขาเขาสาดเอา สาดเอา ไหล มาอยู่คือปลาเพิ่ม
สิไปไหว้อันองค์พญานาคก่อนทุกคน
ใช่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 
เวลาละจำ
โอ้
ง่าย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 
เอาเดี๋ยวเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ของข้าเสียว
อืมพญานาคพญาครุฑพญานาคอันนี้เลย น้ำไหลจากจาก
เอาเด็กเราก็เป็นสีฟ้า
น้ำปลาปลาขึ้นเป็นน้ำเฮา
อืม
น้ำคักน้ำงาม
น้ำศักดิ์สิทธิ์เธอเอ้ยเอามาเชิญหน้าไหม
บอก ป้าว่าเขาเลย
มามามา
เมฆกันนะข้างหลังก็ได้ มื้อนี้ก็คนบ่หลายทุกคนเลย
แม่จะหาเราอันนี้ลูกโต แม่จะหาเราอันนี้ลูกโตจะหา
เลย น้ำมาตะปูจะขาด น้ำตะปู
เขาขอ เขาเยลูกเขาเขา เขาเยลูกเธอเลย มันเป๊ะ สักที
ยังสององค์ทุกคน แล้วเลยสององค์ อันยังอีกสององค์ทุกคนเลย เขาเจ้าบ่ทันได้แล้วนะยังบ่ทันได้ไหว้ เอาไว้พญาครุฑ พญาครุฑพญานาค
ยกไปครับพระเจ้าหัวแล้วมา ทุกสีและพญานาค หาดอกในพระอุปคุติราชการอธิษฐานบ่ต้องเว้าแนวอื่นเด้อให้มันเข้ากฐินเจ้าบาทนี่เด้อ ใส่ทูปให้มันเข้ากันโลดกับ ตัวนี้มันสิได้เบิดดอก
ฮัลโหล ฮะ อ๋อสบายดี
นี่ไอ้น้อยดิ
ไม่ใช่เลย
ไอ้ข้าน้อย
บูชามาแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวบ้านนี้ ยังอันองค์สุดท้ายทุกคน องค์สุดท้ายนี่อยู่กลางน้ำทุกคน กลางน้ำเลย องค์สุดท้ายทุกคน
ต้มฮ้อนๆ
เอามาแล้วก็ซื้อกระแลมมาทุกคนเลย
กินได้เลยนะ กินได้เลยอันจอกนี่ก็กินได้เลย
จอกห้าพันกีบ
อันแท่งๆอันตรงกว่าอันจริงนะอ่าเธออันแก้ว
มีส้มก็มีเด้อ
มีหวานมีหวาน ได้ จอกก็ไม่จอกนี่ก็ไม่
กินลายกินพัก พ่อ
บ้านนี้มาสิไปลูกของงูอีกก่อนทุกคนเลย มารอบก่อนนี่ลูกนี่สมอยเลย บ้านนี้สิมาลองบ่อีก มันสิดังบ่
นี่ฉันเลยค่ะสอง
บ่ได้ใส่เท่าเลยอ่ะ
เลยเป็นลูกเลย
ชิเลยโตเลย
ได้ถ้าตัวใหญ่อะ
เอามือลูบลูกเอาอันนั้น
มือละ
ไปอันนึกถึงนั่นแหละลูก
อืม
ไหนชอบไปฮอดเลย
เดี๋ยวมันลึงมาเลย
แสบตรงนี้
ฮึ
เลิกตรงนี้
เสียงโด่ง
เก่งดี
เดี๋ยวสิเฮอแม่เสลองมันก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวเสสิลองตำลัง
ถ้ากระโลกกำลัง
ฮึ สามีใส่กะลองปะ
โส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 เลย โสโสโส
ลองนำไอปีได้ครับ
โสโสน้อยมีหนังมีโสมี
เอาไปลองลอง
โสมี
ลองมือทุกคนไหม
อาส่งลูกผู้ชายที่ลูกจะเป็นเขาเบิ่ง สื่อลิสาลาลิเสลาขันลาไม่ได้มี พ่อแม่ได้ถึงได้ใส่เงิน
แล้ว
ที่ได้ที่ของกัน
นะลองมึงดู
ขึ้นเลยเลยลูกเถิงขึ้นเลยระวัง
เออ ลูกยืนแล้ว ลูกทั้งสองข้างเลยว่ะ
โอ้ยเสียมอยปิ
ลูบล่อง แล้วลูบแห้งค่ะ ไม่เท่าลูกบ่เป็น ตอนแสดงรูปนี่บ่ได้ถ่ายทั้งคนเลย รูปรอบนี้นี่ดังมึงมึงเลยทุกคนเลยแต่ว่าผมมีคนจับกล้องค่ะทุกคน <laughs> เลยบ่ได้ถ่าย นางตั้งได้อธิษฐาน
ค่ะดูมาลูกน้ำกัน
เวะเขานั่นแหละมีจัก ยังนา
ไปทุกคน ป้านี้นี่สีมือแล้วก็ อ้อไปกัน เฮิ่น หลานทุกคนเลย ไปเฮิ่นลูกของ ป้าหรือว่าเอ้ยป้าทอนทุกคน ใช้กระแลมมาทุกคนเลย <laughs> จอกหนึ่งจอกห้าพัน
ดอง แล้วก็หลานสองคน
ไปทุกคน
อืม
โอ้น้ำอันนี้มันกินหมดเลย
ข้าวดาวก็จนแจ้ง
ฟังดูเพิ่นว่าเออเออปียังมาได้อยู่ว่าจะจะว่าเฮาดาวแล้วแหละมาบ่ได้
น้ำโออิชิ
<laughs> บ่ได้นอนเลยข้าวดาวกะ มาฮอดแล้วทุกคนเลย ตอนมานี่เสียบ่ได้ถ่ายซ้ำ มาฮอดแหละ
แม่ส่งมันโอเคอ่ะเด้
อ่ะ
โอเคกู
ยืดเอาซะ
เคมาได้
ได้ปะ
อืม
ตาย นั่นดื้อดัง
ไปสิพาไปเบิ่งลานบ่ทอน
อืม
เอ้ย ไปดีดู
อืม
แม่คอ
ฮะ
สบายดีนะแม่
เลย
สบายดีนะแม่ล่ะ สบายดีนะนะแม่
แล้ว
แม่บ่ทอนได้นี่นะ
สมอย
ฮอดแล้ว
เดี๋ยวสิเอาเครื่องนี้ลงก่อนทุกคนเลย ของกิน <laughs> แม่ย่าเพิ่นเอามาฝากเรา ไปเพื่อนตาแดดนะไปไปไป อันนี้จะเป็นคลองกับปูแดงทุกคนเลย ไปเพื่อนพุ่นบ้าอืมนี่ทุกคนส่วนผัก เอาผัก
มะขามหวานบ่
ผักเพื่ออันนี้นะ เออดอกอันนั้นบ่ ดอกกระหล่ำบรอกโคลี อืมส่วนผักกันทุกคนเลย
อืม
อืม
เออ มันห้าวประตูเนาะ
เออพระเจ้าผัดไปหน้าผัดไปเบิร์ดบ่ได้อยู่เฮอจะก้นลุงกับไปนะเบิร์ด
อืม
มีโหลงเข้าแล้วแหละ
แม่นหา
ทุกคน เฮาก็มาฮอดแล้วก็ ตอนกินข้าวกินน้ำนี่เฮาบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซะทุกคนเลย <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้ขอปิดคลิปไว้แต่ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ พบกันในคลิปต่อไป สบายดี